โรงงานไทยแอโรเป็นโรงงานที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีมาแล้ว มีพนักงานประมาณ สี่พันสองร้อย คน ภายในโรงงานมีอาคารที่เป็นสายการผลิตอยู่ทั้งสิ้น สี่ โรงด้วยกัน หลักๆคือการผลิตอุปกรณ์ชิ้นส่วน สายไฟ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์ เพื่อการส่งออกทั่วโลก โดยนักลงทุนชาวญี่ปุ่น ช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไทยแอโรมีพนักงานติดเชื้อจำนวนหลายร้อยคน ส่งผลให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราสั่งปิดโรงงานเป็นเวลา สิบสี่ วัน หลังจากครบกำหนดแล้ว ไทยแอโรได้ปรับตัวเองเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนื่องจากเป็นโรงงานขนาดใหญ่ อยู่ในการจับจ้องของสังคมอยู่ตลอดเวลา ทางโรงงานได้จัดทำแผน สี่ แผน คือแผนคน มีการให้ความรู้กับพนักงาน ถึงวิธีการป้องกันโรค แผนองค์กร ปรับสถานที่ให้เหมาะสม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในโรงงาน การเว้นระยะห่างขณะทำงาน และการรับประทานอาหารเป็นต้น แผนการขนย้ายพนักงาน มีการเช่าที่พักสำหรับพนักงานข้ามจังหวัด มีรปภ.เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีแผนเผชิญเหตุ เมื่อพบผู้ติดเชื้อ มีโรงพยาบาลสนาม และสถานที่กักตัวผู้มีความเสี่ยงสูง หลังครบกำหนดโรงงานไทยแอโร่ได้ขอให้พนักงานจำนวน หนึ่งพันห้าสิบ คน ซึ่งเป็นพนักงานที่อยู่ในกลุ่มความเสี่ยงต่ำ เข้าทำงานที่โรงงาน และทำการ Bubble and Seal หมายถึงให้พนักงานทำงาน และพักอยู่ในโรงงาน มีอาหารให้สามมื้อ พร้อมสวัสดิการต่างๆ และเตรียมขอให้พนักงานที่เหลือเข้าทำงานได้ เพื่อให้การผลิตต่างๆ สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง จากมติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราได้มอบหมายให้คณะกรรมการสำรวจดูความพร้อมของโรงงานไทยแอโร่หากต้องการนำพนักงานที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่ำเข้าทำงานได้ และขอให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่โรงงาน เพื่อให้ปรับปรุงจนแน่ใจว่าการดำเนินการของโรงงานจะดูแลพนักงานให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อ นายแพทย์กสิวัฒน์ศรีประดิษฐ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวว่าทางโรงงานได้วางแผนอย่างเป็นระบบ เห็นความตั้งใจจริงของโรงงานที่มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ครับเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องการ นอนพักผ่อนการกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เห็นว่าทางบริษัทมีความตั้งใจในการที่จะจัดระบบเพื่อให้ฟิลอันนี้มันสมบูรณ์นะครับ
ทางด้านนายสุชาติกุลเจริญกรรมการโรงงานไทยแอโร่ได้กล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดของไทยแอโร่ว่ามีพนักงานติดเชื้อจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ขณะนี้กำลังรักษาตัวพนักงานเสี่ยงสูง
ตอนนี้เรามีพนักงานที่ความเสี่ยงต่ำอยู่
แปดสิบเก้าคน โรงงานจัดหาที่พักให้
สี่พันสองร้อยห้าสิบหกคนนะครับ
และพนักงานเสี่ยงต่ำสองพันหกร้อยคน
ซึ่งแน่นอนละจากจำนวนตรงนี้เราก็จะขอพนักงานที่เต็มใจนะครับที่จะเข้ามาทำงานกับเราเนี่ย
จึงอยากขอให้พนักงานที่มีความเสี่ยงต่ำ เข้ามาทำงานตามความสมัครใจ
เข้ามา Bubble and Seal ในโรงแรม
โดยทางโรงงานจะจัดหาที่พักและสวัสดิการให้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่า สำหรับพนักงานทุกคนที่สมัครใจจะเข้าทำงาน ทางโรงงานจะตรวจเชิงรุกหรือ เอ ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเข้าทำงาน และพนักงานที่ทำงานข้ามจังหวัด โรงงานจะทำการตรวจ เอ ที เค แบบสุ่มทุก เจ็ด วัน จำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงาน คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทรา ยังได้เดินทางไปดูสถานที่กักตัวสำหรับผู้เสี่ยงสูง และโรงพยาบาลสนาม ซึ่งอยู่ในบริเวณโรงงาน มีแพทย์และพยาบาลจำนวน สิบห้า คน ผลัดเวรการดูแลพนักงาน ซึ่งเป็นผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไทยแอโร่ถือเป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่เป็นห่วงโซ่การผลิตของอุตสาหกรรมรถยนต์ทั่วโลก การเผชิญหน้ากับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน และเมื่อพบว่าไทยแอโร่เป็นคลัสเตอร์โรงงานอุตสาหกรรม โรงงานได้ทุ่มเททั้งงบประมาณและบุคลากร เพื่อปฏิบัติตามแผนและมาตรการที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราให้คำแนะนำ ทั้ง Bubble and Seal และ Seal Route รวมทั้งการทำ Factory Isolation เพื่อให้พนักงานและชุมชน มั่นใจและเชื่อถือการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างมีประสิทธิภาพ